สำหรับการดูลัคนาราศีโดยรวมทั้ง 12 ราศีในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ ก็คือดาวพระราหูนั้นจะย้ายออกจาก การทับลัคนาราศีการเมือง จะย้ายเข้าสู่ราศีมีนภายในวันที่ 17 ตุลาคมนี้ ก็จะทำให้ในช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลง ครั้งยิ่งใหญ่ ที่จะเข้ามาในช่วงนี้ชาวราศีธนูนั้น ดาวพระราหูนั้นจะเป็นดาววาสนา เป็นดาวประจำตัวของคุณในเมื่อดาวพระราหูนั้น จะย้าย ก็จะทำให้มีการเปลี่ยนแปลง ชาวราศีธนูนั้น จากนี้ต่อไปชาวราศีธนูนั้นก็จะสมใจในเรื่องของการเงินการทอง อาจจะเป็นคนที่ร่ำรวย และสิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ชาวราศีธนูก็จะหลุดพ้นและออกจากเคราะห์กรรม และกำลังจะหลุดพ้นจากเรื่องเลวๆร้ายๆทั้งนั้นก็เพราะว่าดาว ทั้งหลายนั้น กำลัง จะย้ายออกจากความเป็น หายนะหรือมรณะ และก็จะได้หลุดพ้นกันเสียทีภายในเดือนนี้ จะมีการเริ่มต้นของความร่ำรวยความเฮง ความปังความสมหวังจะเข้ามาสู่ชีวิตของเรา ถึงว่าจะไม่เต็มร้อยแต่ก็ ยังดีกว่าที่ผ่านมาในช่วงนั้น ชาวราศีธนูนั้นภายในเดือนตุลาคมนี้ คุณจะมีเกณฑ์ที่ดีแล้ว ก็เพราะว่าดาวพระศุกร์ก็จะย้ายออกจาก ภพ อริ ดวงชะตา มาตั้งแต่วันที่ 28 กันยายนนั้น ก็จะส่งผลให้ในด้านการเงินที่เคยติดขัด ไม่คล่องตัว ต่อจากนี้ไปจะมีความสุข ได้มากขึ้น และจะมีความ เข้มแข็ง และการที่ดาวพระศุกร์ย้ายมาอยู่ในลัคนาราศีของคุณนั้น ก็จะส่งผลในด้านอารมณ์ ของคุณ อารมณ์ของคุณก็จะดีอยู่ ในราศีของธนูนั้น จะมีความสุข ใครที่เคยมีปัญหากับเพื่อนฝูงหรือที่ทำงาน ในช่วงนั้น ต่อจากนี้ไปก็จะมีความเข้าใจซึ่งกันและกันได้ดีขึ้น ต่อมาภายในวันที่ 18 ตุลาคมนี้นั้น ดาวพระอาทิตย์ก็จะย้ายออกจากภพมรณะได้ ก็จะทำให้ชาวราศีธนูนั้น จะพ้นเคราะห์ พ้นภัย ถ้าป่วยอยู่ก็จะค่อยๆดีขึ้นถ้าคุณมีอาการท้อแท้ หรือว่าไม่ค่อยอยากจะทำอะไร ต่อจากนี้ไปคุณก็จะมีกำลังใจ มากขึ้น ในเมื่อดาวพระอาทิตย์นั้นย้ายเข้าสู่ราศีตุล นั่นก็จะทำให้ชาวราศีธนูนั้น มีพลังมากขึ้นและอีกหลายอย่าง อีกหลายๆคนที่อยู่ในราศีนี้ จะมีโอกาสได้จับเงินจับทอง กันอย่างมากมาย แต่ก็ต้องคอยระมัดระวัง ภายในวันที่ 17 ตุลาคมนี้ ดาวพระราหูนั้นซึ่งเป็นดาวประจำตัวคุณ ก็จะย้ายเข้าสู่ ดาวดวงการเงินเป็นครั้งแรกภายใน 18 ปี ต่อจากนี้ไป 18 เดือน ชาวราศีธนูจะมีเงินทองเข้ามาหาคุณ จะมีใช้สอย อย่างมากมาย เงินที่ได้มานั้นคุณก็ อาจจะต้องจ่ายได้ง่ายดาย ตามสไตล์ของพระราหู แต่ก็ต้องคอยระมัดระวังเพราะว่าดาวพระราหูนั้น มาอยู่ใน การเรือนของเรา ดาวพระราหูนั้นเขามีฉายาว่าดาวร่วงทรัพย์ ดังนั้นเราก็ต้องเตรียมการไว้ให้ดี ตัวเราก็ต้องไม่ประมาท ในการใช้จ่ายแต่ละครั้งควรตรึกกรองให้ดี ในด้านการงาน ดาวการงานในราศีธนูนั้นก็จะย้ายออกจาก ภพมรณะแล้วภายในวันที่ 3 ตุลาคม ดวงการงานที่ว่าไม่ดีก็จะหมดไปในช่วงนี้ ต่อไปนี้ในเรื่องการงานก็จะอยู่ในเกณฑ์ ที่ดีขึ้น ที่คุณจะลงทุนหรือลงทุนลงแรง ไปแล้วก็จะได้ผลตอบแทนมากขึ้น ก็ถือว่าเป็นการดี ถ้าใครจะไปสมัครงานในช่วงนี้ คุณก็ลุยได้เลยภายในเดือนนี้ หรือว่าภายในเดือนพฤศจิกายนนั้น คุณก็จะได้สิ่งที่คุณต้องการ สรุปโดยรวมต่อจากนี้ไป ชาวราศีธนูจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีจะมีความสุขทุกนาที จะมีโชคดีๆต่อไป ใครที่เข้ามาฟังกันใหม่ๆ ก็ขอกำลังใจช่วยกดติดตามไว้ เราจะได้มาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ